น้องโฟกัสทราบไหมครับ นอกจากการที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบทางศิลป์และเนื้อหาของภาพแล้วนั้น เราต้องรู้จักการจัดวางขององค์ประกอบในภาพให้สวยงามด้วยนะครับ
มันจะทำให้ภาพถ่ายเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นมีหลักการอะไรบ้างคะ ในการวางองค์ประกอบในภาพ
มีครับ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย การเน้นจุดเด่น Center of Interest การจัดองค์ประกอบในภาพถ่าย จะต้องจัดให้ศูนย์กลางของความสนใจมีแต่ความเด่นชัด สะดุดตากว่าส่วนประกอบมูลฐานอื่นๆ โดยให้ส่วนประกอบอื่นๆ เป็นส่วนที่ช่วยเสริมแต่งจุดสนใจให้โดดเด่นมีความหมายมากขึ้นในภาพหนึ่งๆ ควรจัดให้มีจุดสนใจเพียงจุดเดียวไม่ควรให้มีจุดสนใจมากกว่าหนึ่งจุด เพราะจะทำให้เกิดการแข่งความเด่น จะทำให้ผู้ดูภาพเกิดความไขว้เขวได้ จุดเด่นภายในภาพมีหลักเกณฑ์ที่นิยมกันทั่วไปคือ การใช้กฎสามส่วน Rule of Thirds ไม่ว่าภาพจะอยู่ในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตาม ให้แบ่งเนื้อที่ภาพออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน เส้นแบ่งเนื้อที่ภาพในแนวตั้งและแนวนอน จะเกิดจุดตัดขึ้นสี่จุด จุดตัดทั้งสี่นี้ จุดใดจุดหนึ่งจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางจุดเด่นหลักของภาพ แล้วจึงวางตำแหน่งของจุดที่มีความสำคัญรองลงไปที่จะนำไปสู่เรื่องราวของภาพ ถัดออกจากจุดตัดที่วางจุดเด่นออกไปตามทิศทางและความเหมาะสม เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างการวางตำแหน่งของจุดเด่นในภาพ ในภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นเป็นภาพนกที่ยืนเกาะกิ่งไม้อยู่ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับภาพตามกฎสามส่วน ก็จะเห็นว่าจุดที่นกยืนอยู่ อยู่ตรงจุดตัดพอดี ภาพนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงตำแหน่งที่เรือปรากฏในภาพ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับภาพตามกฎสามส่วน ก็จะเห็นว่าจุดภาพเรืออยู่ตรงจุดตัดพอดีเหมือนกันนะครับ น้องๆครับ วิธีการเน้นจุดเด่นมีหลายแบบด้วยกันครับ ซึ่งน้องอาจจะพบปัญหาว่าเมื่อได้ตำแหน่งในการวางจุดเด่นแล้ว ปัญหาต่อไปก็คือ วัตถุที่จะจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งของจุดเด่นควรจะทำอย่างไร จึงจะเป็นที่สะดุดตาน่าสนใจและมีความหมาย ซึ่งผู้ถ่ายภาพอาจทำได้หลายๆวิธี ดังนี้ครับ การเน้นโดยการใช้สี คือ การใช้สีของวัตถุที่แตกต่างไปจากสิ่งอื่นที่ประกอบอยู่ ภายในกรอบภาพให้อยู่ในตำแหน่งของจุดเด่น ก็จะทำให้วัตถุที่บริเวณจุดเด่นมีความเด่นชัดกว่าบริเวณอื่นๆ การใช้เส้นนำสายตา ภาพถ่ายที่มีองค์ประกอบของเส้นที่เป็นแนว ถนน คลอง ทิวไม้ เสาไฟ อย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถ่ายภาพสามารถที่จะนำเอาเส้นที่เป็นองค์ประกอบเหล่านั้นนำสายตาของผู้ดูไปสู่จุดเด่นที่เราต้องการได้ การเน้นจุดเด่นโดยการใช้ช่องว่าง หมายถึง การจัดที่ว่างรอบๆสิ่งที่ต้องการจะเน้นให้ดูเรียบง่ายไม่สับสน แล้วมีสิ่งที่ต้องการเน้นโดดเด่นออกมาจากช่องว่าง วิธีการเช่นนี้ ผู้ถ่ายภาพอาจจะใช้ช่องว่างที่ปรากฏอยู่แล้วในธรรมชาติช่วยเน้นจุดเด่น หรือถ้าสิ่งที่ต้องการจะถ่ายมีวัตถุอยู่โดยรอบไม่มีช่องว่างและค่อนข้างสับสน ผู้ถ่ายภาพก็สามารถใช้เทคนิคในการถ่ายภาพที่ทำให้วัตถุในส่วนที่ไม่ต้องการเบลอได้หมด แล้วเน้นความคมชัดเฉพาะส่วนที่ต้องการก็ได้ ซึ่งก็เท่ากับเป็นการทำให้เกิดช่องว่างรอบๆสิ่งที่จะเน้น หรืออาจจะเรียกการใช้ความคมชัดเน้นจุดเด่นก็ได้ การเน้นจุดเด่นโดยการใช้ขนาด การถ่ายภาพที่จัดให้องค์ประกอบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรอบภาพอยู่ในตำแหน่งของจุดเด่น จะทำให้วัตถุนั้นเป็นจุดน่าสนใจและนำไปสู่เรื่องราวของภาพได้ ความสมดุล balance การจัดภาพให้มีความสมดุลก็คือ การจัดส่วนประกอบต่างๆ ภายในภาพให้มองดูแล้วไม่หนักหรือเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งลักษณะของความสมดุลนี้อาจจะจัดได้สองแบบด้วยกันคือ ความสมดุลแบบสองข้างเหมือนกัน formal balance คือการจัดให้ส่วนประกอบของภาพทางซ้ายและขวา มีสิ่งต่างๆประกอบอยู่เหมือนๆกัน ซึ่งมักจะเป็นภาพที่ได้จากการถ่ายอาคาร โบสถ์ วิหาร หรือแม้กระทั่งใบหน้าของมนุษย์ ซึ่งเป็นลักษณะของความสมดุล แบบที่มีส่วนประกอบสองข้างเหมือนกัน การจัดองค์ประกอบแบบนี้จะให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง เคร่งขรึม มีความสง่างาม และมีลักษณะเป็นการเป็นงาน ความสมดุลแบบสองข้างไม่เหมือนกัน informal balance เป็นการจัดองค์ประกอบที่มีสิ่งต่างๆ ซึ่งมีรูปทรงสัดส่วนที่ไม่เหมือนกันทั้งสองข้าง แต่เมื่อมองภาพแล้วจะเกิดความรู้สึกว่ามีน้ำหนักเท่ากัน การจัดองค์ประกอบเช่นนี้ มักจะเน้นในเรื่องของความสวยงาม ความมีศิลป์ ความอ่อนหวาน ผู้ถ่ายภาพสามารถจัดภาพได้โดยการใช้องค์ประกอบพื้นฐานต่างๆ ที่มีอยู่ แต่ให้ถ่วงดุลกันด้วย ขนาด น้ำหนักสี พื้นผิว หรือแม้แต่การใช้แสงเงาช่วยให้เกิดความสมดุลกันได้ ความกลมกลืน Harmony การจัดองค์ประกอบของภาพให้มีความสัมพันธ์กัน เพื่อให้สื่อความหมายไปในทิศทางเดียวกัน ความสัมพันธ์กลมกลืนกัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยบรรยากาศ รูปร่าง และขนาดของวัตถุ หรือแม้แต่ เส้น แสง เงา และสี ล้วนแต่จะทำให้ภาพสามารถสื่อความหมายได้ ภาพมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความสวยงาม และมีอารมณ์ความรู้สึกตามบรรยากาศของภาพด้วย ความแตกต่าง contrast การจัดองค์ประกอบของภาพที่ไม่ซ้ำกันทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นในองค์ประกอบต่างๆภายในภาพ เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการจัดภาพที่ต้องการ แก้ความกลมกลืนที่อาจจะมีมากเกินไป จึงต้องให้มีสิ่งที่แตกต่างเพื่อให้เกิดความเหมาะสม องค์ประกอบของภาพที่มีความแตกต่างนี้ นอกจากจะช่วยแก้ความรู้สึกจำเจซ้ำซาก แล้วยังช่วยสร้างจุดเด่น และเรื่องราวภายในภาพได้อีกด้วย นักถ่ายภาพ อาจใช้รูปร่าง รูปทรงที่แตกต่าง ใช้แสงเงาที่มีความตัดกันสูง หรืออาจจะใช้เส้นที่ต่างกันในเรื่องของทิศทางและความรู้สึก รวมทั้งการใช้สีมาสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้น เช่น เช่น ภาพตัวอย่างนี้ สีแดงของผิวที่กระทบกับแสงที่ส่องตรงมาตัดกับฉากหลัง เป็นเงาดำสร้างความโดดเด่นให้กับภาพ ช่องว่าง Space มักจะเป็นสิ่งที่มีปรากฏอยู่แล้วในธรรมชาติ ช่องว่าง อาจจะช่วยสร้างมิติกว้างยาว หรือทำให้เกิดลักษณะทัศนมิติ Perspective แสดงถึงระยะของวัตถุภายในภาพ นักถ่ายภาพจะต้องรู้จักการจัดพื้นที่ของวัตถุ และกำหนดที่ว่างให้มีสัดส่วนพอเหมาะ เช่น การจัดให้มีที่ว่างด้านหน้าของวัตถุมากกว่าด้านหลัง ในกรณีที่ถ่ายภาพคน หรือวัตถุที่เคลื่อนที่ไป ต้องจัดให้ที่ว่างข้างหน้ามีมากกว่าด้านหลังเสมอ การที่นักถ่ายภาพรู้จักการนำเอาหลักการต่างๆ ของศิลปะมาผสมผสานกับสภาพของธรรมชาติ เลือกหามุมของภาพถ่ายให้เกิดองค์ประกอบที่เหมาะสม จัดวางจุดเด่นของภาพให้อยู่ในตำแหน่งตามหลักของการจัดองค์ประกอบของภาพ จะช่วยทำให้ภาพมีความสวยงามน่าดู และสื่อเรื่องราวต่างๆ ภายในภาพได้ดียิ่งขึ้น ดังภาพตัวอย่างนี้ การใช้ช่องว่างข้างหน้ามีมากกว่าข้างหลัง ทำให้เกิดความรู้สึกเคลื่อนที่ มุมกล้อง Camera Angle การถ่ายภาพโดยการจัดตำแหน่งของกล้องให้ทำมุมกับภาพต่างๆกัน ก็จะมีผลต่อความรู้สึก ความคิด และการสื่อความหมายไปยังผู้ดูได้ เราสามารถแบ่งมุมกล้องออกได้เป็นสามระดับด้วยกัน มุมระดับเดียวกับสายตา Eye Level คือการถ่ายภาพที่ตั้งกล้องและเลนส์ให้ขนานกับพื้น ในระดับเดียวกับสายตา เป็นการถ่ายทอดลักษณะภาพตามที่สายตาเรามองเห็น จะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นธรรมชาติ เป็นปกติธรรมดา มุมต่ำ Low Angle or Warm Eye View คือการตั้งกล้องให้อยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าวัตถุ เลนส์อยู่ในทิศทางที่เฉียงขึ้น หรือแหงนกล้องให้สูงขึ้น ภาพที่เกิดขึ้นจะทำให้รู้สึกถึงความสง่างาม น่าเกรงขาม แสดงออกถึงความสูงใหญ่ มุมสูง High Angle or Bird Eye View คือการถ่ายภาพที่ตั้งกล้องให้สูงอยู่กว่าวัตถุ เหมือนกับการมองของนกมองลงมาหาวัตถุ ทำให้ดูรู้สึกว่าวัตถุมีขนาดเล็ก กว้างไกล หาจุดหมายไม่ได้ ขาดความสำคัญ การควบคุมความชัดลึกและทัศนมิติ Perspective Control ลักษณะของภาพโดยทั่วไปแล้วจะถือว่ามีลักษณะเป็นสองมิติ คือจะแบนราบ แต่ถ้าเราสามารถใช้แสงเงา ใช้ความรู้สึกจากธรรมชาติของการมองเห็น ทำให้สามารถเพิ่มความรู้สึกถึงมิติที่สาม คือความลึกได้ เราเรียกมิติที่สาม หรือความลึกของภาพนี้ว่า ทัศนมิติ ธรรมชาติการมองเห็นของมนุษย์จะมีลักษณะเป็นทัศนมิติอยู่แล้ว เช่น สิ่งที่อยู่ใกล้จะมองเห็นว่ามีขนาดสูงใหญ่ แต่พอมองไกลออกไปจะรู้สึกว่าของสิ่งนั้นมีขนาดเล็กลงและอยู่ลึกเข้าไปในภาพ ยิ่งนักถ่ายภาพรู้จักใช้เลนส์แสงและเงาช่วยในการถ่ายภาพด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้เกิดมิติมากขึ้น ภาพตัวอย่างนี้เป็นภาพทัศนมิติ เกิดจากการใช้แสงและเงา นักถ่ายภาพสามารถสร้างมิติให้เกิดกับภาพได้อีกอย่างหนึ่งคือ การใช้ฉากหน้า foreground มาเป็นกรอบหน้าภาพ จะช่วยเน้นทำให้เห็นมิติความลึกของภาพ และยังช่วยเน้นวัตถุที่อยู่ในกรอบอีกด้วย ดังภาพตัวอย่างนี้ ทัศนมิติที่ใช้ฉากหน้าช่วย เป็นยังไงบ้างน้องโฟกัส พอที่จะเข้าใจในเรื่องของการถ่ายภาพ ในเรื่องของหลักการจัดองค์ประกอบภาพบ้างหรือยังครับ
เข้าใจมากเลยค่ะพี่ชัตเตอร์ ได้รู้เทคนิคหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเน้นจุดเด่น การวางภาพยังไงให้สวยด้วยกฎสามส่วน และอีกมากมาย โฟกัสจะเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ในการถ่ายภาพแน่นอนค่ะ
ดีมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นลองมาทำแบบฝึกหัด ทบทวนความรู้ในเรื่องการจัดองค์ประกอบภาพกันนะครับ